รีบอลครับ
ครับ
ล่าค่าหัวกันปะ
ได้
ได้ด้วยเหรอ
นี่พ่อท้าผมเหรอ
ท้าอะไรหมายถึงพากันไปล่าค่าหัวหรือเปล่าไปไหม
ได้ครับผมแต่พ่อเรื่องพ่อยังน้อยอยู่เลยนะ
เฮ้ยงั้นเราไปเก็บวิวอีกสักหน่อยก็ได้ปะและคลิปนี้สนับสนุนโดย TNZ Shop ร้านจำหน่ายรหัส Bloxfruit สุดเทพ ร้านดังจาก TikTok ที่มี ID สุดคุ้มให้เลือกมากมาย มีทั้ง ID งบน้อยเล่นสนุกไปจนถึง ID สุดเทพพร้อมลุย สนใจ ID สุดคุ้มสามารถซื้อได้ที่ tnzshop.net หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
คุ้มจัดประหยัดเวลา
เอาละครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาแล้วสำหรับ Bloxfruit กับลูกชาย EP อะไรวะ EP 31 นะครับผม โอ้โห ก็ไม่ได้ลงคลิปกันหลายวันเลยทีเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีน้องๆคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยครับ พี่ก็เป็นหวัดไปแล้วเรียบร้อย ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ลงคลิปช้าลงนะครับผมเป็นหวัดคัดจมูกนั่นเอง นี่ยังคัดจมูกอยู่เลยเนี่ย เสียงพี่อาจจะแปลกๆนิดนึง แต่ก็หวังว่าน้องๆจะสนุกกับคลิปนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับผมตอนนี้เราก็เลเวล 1,600 แล้วนะ ต่อจาก EP ก่อนเนี่ยที่เราเลเวลอยู่ประมาณ 1,500 นะครับผมพี่ก็ไปแอบเก็บเลเวลมากับน้องรีบอล2คน ซึ่งเป้าหมายเดิมของเราก็คือการทำหมัด superhuman นั่นเอง ตั้งแต่มาโลก 3 ได้ก็เก็บเลเวลอย่างเดียวเลยนะครับผมตั้งหน้าตั้งตาเก็บเลเวลไหนๆก็ใช้ผลพระแล้วนะครับก็เก็บเลเวลให้คุ้มกันไปเลยเพราะว่าผลพระเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันเก็บเลเวลง่ายมากๆสำหรับดาบและหมัดนะน้องรีบอลก็คอยมาช่วยอยู่เรื่อยๆนะครับหลังจากทำการบ้านเสร็จก็มาช่วยพ่อเก็บเลเวลตลอดเลยรวมถึงตัวพี่นะครับถ้าว่างจากการทำงานก็จะมานั่งเล่นเกมกับลูกนี่แหละและก็อย่างที่บอกกับน้องรีบอลไปตอนเปิดคลิปแล้วนะครับว่าตอนนี้พ่อเริ่มสนใจเรื่องการล่าค่าหัวแล้วล่ะพอช่วงนี้รีบอลพูดถึงการล่าค่าหัวให้ฟังบ่อยมากเลยตัวพี่เองที่คิดว่าตอนนี้เราก็เลเวลเยอะพอสมควรแล้วก็เลยอยากจะไปลองห้าวดูสักหน่อยแต่น้องรีบอลก็บอกว่าพี่ยังเลเวลน้อยเกินไปนะครับแล้วก็ของยังน้อยอยู่ด้วยไม่ค่อยจะมีของอะไรเลยเพราะฉะนั้น EP นี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการเตรียมตัวสู่การเป็นนักล่าค่าหัวนะครับก็เหมือนเดิมนี่แหละเดี๋ยวพี่จะไปเก็บเลเวลกับลูกชายพี่แล้วก็เดี๋ยวพอเลเวลสักประมาณ 1,700 เนี่ยเราก็จะไปเอาผ้าคลุมคาตาคุริกันนะครับจนถึงตอนนั้นเนี่ยมัดหมัดพี่ก็น่าจะครบแล้วก็ทำเป็นหมัด superhuman ได้แล้วล่ะคิดว่าน่าจะประมาณสักเลเวล 2,000 นะครับพี่ถึงจะเริ่มล่าค่าหัวอย่างจริงจังหรือไม่เนี่ยพี่ก็อาจจะเก็บเลเวลให้ตันไปเลยนะครับไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าเลเวลตันกับไม่ตันเนี่ยมันต่างกันมากแค่ไหนถ้าใครมีคำแนะนำดีๆก็คอมเมนต์บอกพี่นะเอาล่ะเราไปเริ่มเก็บเลเวลกันต่อเลยดีกว่าเดี๋ยวพ่อรีบเก็บเวลให้ถึง 2,000 ก่อนดีกว่า
อีก400เวลครับ
โอเคถ้างั้นวันนี้ไปเก็บเวลกันต่อเลยดีกว่าไหม
โอเคครับวันนี้พิเศษใส่ไข่วันนี้ผมจะช่วยคุณพ่อด้วย
แน่นอน
อุ้ยลืมไปคุณพ่อวาร์ปไม่ได้นี่หว่า
เฮ้ยก่อนอื่นเราต้องทำอะไรกันก่อนครับ
สุ่มผลครับ
แน่นอนแน่นอนภารกิจเดิมของเราก็คือทำหมัด superhuman ยังไงล่ะ
ก็เฮียแมน
วันนี้เราจะมาทำหมัดสายฟ้าให้มา300 you know
อย่า
<laughs> ไปสุ่มผลก่อนเลยตอนเนี้ย
พ่อครับ
ครับว่าไงครับลูก
ตังค์ผมมี10 ล้านครับ
เฮ้ยรวยจังอะ
เพราะเงินคูณสองของคุณพ่อเลยเนี่ย
อ๋อพ่อที่พ่อซื้อให้อะเหรอ
ใช่ครับผมได้เอล่าแก้วได้ประมาณ300,000เกือบ400,000ครับ
เฮ้ยแจ๋วว่ะ
ตามตัว 400,000
แจ๋วว่ะไปสุ่มผลเถอะ
ครับที่สี่ของที่ เอ้าผมพิมพ์ผิดโอ้จากตัวเฮดกลายเป็นตัวจี
อ้าวก็เลยได้ผลนี้เลย
จบละแต่ก็ยังดีอยู่นะครับผมยังไม่มี
จบละ มาตาพ่อบ้างชิงช่างช่างชี
ยองชองชิโอ
ฮึบเฮ้ย
หมดแล้วครับ ฟูดพีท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 
โยนทิ้งไปเลยแล้วกัน
ฟูดพีท
พูดพีทเหรอเอาไป
ฟูดพีท
ลูกส่งมีมเลยไหมพ่อ
อ๋อ心情空气，用上心哦，谁谁用的的的上，啊不个当比用手，输的当的给的个的王比用手。
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回2岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回2岁了，装个当朝。
สุดยอดไปเลย
พ่อครับ
ครับ
พ่อได้หมวกนักบินยังครับ
เฮ้ยยังเลยอ่ะ
พ่อครับผมแนะนำให้ไปหาหมวกนักบินเลยครับ
จริงเหรอครับ
บวกความเร็ว 130%
เอาไว้วิ่งเหรอ
ครับอันนี้เผาไซบอกนะไม่ใช่เผามิง
เฮ้ยวิ่งดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยอ่ะ <laughs> น่ารักเลยอ่ะ
ผมจะเปลี่ยนท่าคาตาคุริดุกดิกดุกดิกเลยอ่ะ
การบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ดีมากครับ
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ
อืม
ใช้นวดเป็นอาวุธ
อืม
ยิงพ่อไปนั่งข้างหลังก็ได้นะ
Okay.
มันจะมีช่องให้นั่งอยู่คุณพ่อ
เรือน่ารักเชียว
มีเพลงด้วยนะคุณพ่อ
ลูกรู้ไหมว่าเพลงคริสต์มาสเนี่ยมีลิขสิทธิ์ด้วย
แน่นอนครับเพลงดังๆ
<laughs> ก็นั่นแหละครับน้องๆเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเก็บเลเวลกันต่อนะครับยังลวกกับมีเมื่อกี้ไม่หายเลยแว็บแรกที่น้องรีบอลส่งมาให้ดูพี่ก็ไม่ได้สนใจนะครับแต่พอมาย้อนกลับมาดูแล้วเนี่ย <laughs> แม่งโคตรปั่นหน้าหมาแม่งโคตรฮาน้องรีบอลเป็นเด็กที่ชอบดูมีมมากๆมีมอันไหนตลกตลกเขาก็จะส่งมาให้พ่อเขาดูด้วยนะครับผมแชทพี่กับลูกนี่ก็จะมีแต่มีมเต็มไปหมดเลยนะแต่อันนี้คือไม่ไหวจริงพี่ก็เอามาแบ่งๆให้น้องๆดูกันด้วยแล้วกันจงเสพซะของดีๆไม่อยากเก็บไว้คนเดียว
ความไม่ถึง 1,625 ครับผมแล้วเราจะขึ้นไปบนนู้นกันครับโกะอเมซอนลิลลี่
ช่วยลากหน่อยเด้อช่วยลากหน่อยเด้อ
Okay.
ครับครับครับผม
ครับเผิม <laughs> แปลงบน
แดงบน
ไม่แก้
มอนวาร์ปอีกแล้ว
อ้าวไม่แก้ให้ด้วยแปลงร่างไงไม่แก้หรอ
แฝงร่าง เอาเรา โอรา
พ่อควรซื้อไอ้นี่ปะ
ดูเหรอครับ
พรีเมียม
พรีเมียมเหรอผมจำได้ว่ามันได้
ใช่
Robux ทุกๆ1 เดือนด้วย
Okay.
4.99 ต่อเดือน 4.99 ดอลลาร์ก็ประมาณ175 บาทเองไหมอ่ะเฮ้ยโคตรถูกเติมดิอย่างเงี้ยโอ้โหเติมดิ
มันกิฟให้กันได้ไหมพ่อ
ลูกอยากได้เหรอครับพ่อเติมแป๊บนึงนะครับลูก เอาละครับ เติมเรียบร้อยแล้วสำหรับ พรีเมียม มาเก็บเวลกันต่อ เฮ้ยพ่อใส่หมวกปาร์ตี้ดีกว่า จะได้เวลไวๆนะ
ครับมันก็จะกลายเป็นคูณ2.2ใช่ไหม
ก็จะกลายเป็นหมวก 10% พรีเมียม 10% รวมเป็น 20% แล้วก็เติมคูณ 2 เข้าไปอีกก็จะเป็น มันก็จะกลายเป็น 120% ไง ถือว่าหมวกปาร์ตี้เนี่ยคุ้มเลยนะ
ครับ
ครับเฉย เฮ้ยทำไมกรงเล็บลูกใหญ่จังเลยอะ
ทำบั๊กครับก็ที่ผมสอนนั่นแหละครับ
และเผื่อใครสงสัยนะครับว่าพี่ไปเอาหมวกปาร์ตี้มาจากไหน เป็นหมวกที่ใช้สำหรับใส่เก็บเลเวลโดยเฉพาะเลยนะครับ ความสามารถของมันก็คือบวก XP 10% แล้วก็บวกเลือด 400 แล้วก็พลังงานอีก 400 นะครับ เป็นหมวกที่ค่อนข้างดีมากๆเลย ใครที่ติดตามดูซีรีส์ Blox Fruits กับลูกชายอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าหมวกใบนี้เนี่ยพี่อดหลับอดนอนมากกว่าจะได้มา เป็นหมวกจาก EP 16 นะครับ เหมือนจะเป็นหมวกครบรอบอะไรของเขานี่แหละ เป็นกิจกรรมของทาง Blox Fruits นะครับพี่ก็อดทนเก็บหมวกนี้มาจนได้ เพราะคิดว่าอีกหน่อยคงได้ใช้แน่ๆ เก็บเลเวลกันยาวๆ บวกกับที่พี่เพิ่งเติมพรีเมียมเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะบวกเพิ่มไปอีก 10% ก็รวมเป็น 20% และถ้าเรากดคูณก็จะเพิ่มเป็น 120% เลย พี่ก็ต้องรีบเวลหน่อยแล้วล่ะ เพราะว่าเป้าหมายการเป็นนักล่าค่าหัวเนี่ยรอเราอยู่ และก็ยังมีอะไรต้องทำอีกเยอะแยะมากๆเลย การเก็บเลเวลเราจะเสียเวลานานไม่ได้ แต่ถึงแม้ว่าพี่จะรีบมากแค่ไหนนะครับ แต่ทุกครั้งที่พี่เก็บเลเวลเนี่ยพี่จะเก็บกับน้องรีบอร์นเท่านั้น หรือไม่ก็ถ้าแอบเซอร์ไพรส์ก็จะไปแอบอัดคลิปมาให้น้องดูย้อนหลังอยู่ดี เพื่อให้น้องรีบอร์นเนี่ยรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมกับตัวละครของพ่อมาก เขาจะได้สนุกไปกับการพาพ่อเก็บเลเวลด้วยนะ พี่เคยบอกว่าใน EP แรกๆเลยนะครับว่าพี่จะไม่เติมผลถาวร จะไม่ซื้อดาบซื้ออะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องคูณ XP อะไรเงี้ยพี่จะเติมนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องรีบอร์นเนี่ยจะเหนื่อยเกินไป และตัวพี่เองก็จะได้เหลือเวลามาตัดคลิปให้น้องๆดูกันด้วย ตัวพี่เองก็จะพยายามทำคลิปให้สนุกที่สุดนะครับ เพื่อให้น้องๆดูแล้วมีความสุข ดังนั้นถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็ขอกำลังใจสักหน่อยด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกัน ว่าชอบหรือไม่ชอบ หรือว่ามีคำแนะนำอะไรก็สามารถแนะนำพี่ได้เลยนะครับ นอกจากลูกพี่แล้วเนี่ยก็ถือว่ามีพวกเราเนี่ยแหละคอยสอนพี่เล่นอยู่เหมือนกัน
พ่อครับพอเวล1,400 1,625เดี๋ยวขึ้นไปฟังข้างบนกันนะฮะ
ได้เลยครับสุดหล่อ เดี๋ยวพ่อจะย้ายไปเล่นโมจิบ้าง
ตอนนี้พ่อเวลตันแล้วผมจะล่าค่าหัวพร้อมกับผมได้แล้ว
จริงๆตอนนี้ก็ล่าได้แล้วนะ ใช่แต่อาจจะล่าได้ไม่เต็มที่ไงใช่ปะ
ของพ่อก็ไม่ครบด้วยอะสิ
วันนี้พ่อ stream ก็มีเด็กมาขอผลทั้ง stream เลย อยู่ดีๆก็เข้ามาบอกพี่ครับมาสุ่มผลให้หน่อยครับ <laughs> คือพ่อเหนื่อยมากนะรู้ป่ะ
ฉันเหนื่อยมากนะ
ถ้าสมมุติเราเลิกเล่น Blox Fruits ไปแล้วอ่ะ เราจะไปเล่น map อะไรกันดี
ผมอยากชวนพ่อไปเล่นคิงกาซี่หรือไม่ก็แกนพีทพ่อก็เปิดโหวตใน YouTube เอา
อ๋อ ให้พ่อถามคนดูเอาเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าผมก็เลือกให้คุณพ่อไม่ถูกเหมือนกันเพราะมันก็สนุกเหมือนทั้งสองเกม
Okay.
แต่ตอนนี้ Blox Fruits ก็ยังสนุกอยู่เนาะยังมีอะไรให้เราทำอีกเยอะเลย
ครับผมมีเยอะเลยเวลอะไรละครับ
1,000
22แล้ว
เอ้ยลูกมองเห็นนี่หว่าโอ้อย่างนี้ก็ทำคลิปเซอร์ไพรส์ไม่ได้แล้วดิ
อืม ผมก็แค่เปิดเขียนนะครับคุณพ่อ
เดี๋ยวเราเก็บเวลได้แป๊บนึงนะครับสักชั่วโมงนึงเดี๋ยวพ่อต้องไปทำงานต่อ
ครับ
พ่อเหนื่อยมากๆเลยวันนี้พ่องานเยอะมากเพราะงั้นถ้าเกิดพ่อไม่ได้เล่นกับลูกเยอะลูกช่วงนี้ลูกไม่ต้องงอนนะครับ
ครับ
เพราะงานเยอะพอสมควรเลยล่ะ
การวาดผมก็เยอะพอสมควรเลยครับ
<laughs>
ปะครับขึ้นข้างบน
มาแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่คืออะไรครับลูก
อะไรอะครับ
นี่คืออะไร warp อะไรนี่อันนี้คือ warp อะไรครับ
warp ครับผมเอาไว้ warp ไปที่แมนชั่นเกาะกลางแล้วก็เกาะสตรีครับผมมันจะเชื่อมกับเกาะกลางเลยมันจะมีทั้งหมด3 warp ใน map นี้
อ๋อเหรอแล้วพ่อใช้ได้ไหมนี่
ยังครับพ้องตีแอดมินก่อน
อ้าวแล้วพ่อจะไปไงอ่ะ
ก็คือวิธีได้ก็คือต้องหาถ้วยครับผมเป็นถ้วยแอดมินสีเหลืองๆผมยังไม่ได้เลยเพราะว่ามันต้องตี elite แล้วก็เก็บกล่อง
แล้วพ่อจะไปยังไงนี่ สวย ดี เยี่ยม
หันษา
เอ๊ะหันษามาไง คูณ
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly
อืม
แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงอย่าง bad sad อย่าง boy
อืม
เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงอย่าง bad sad อย่าง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโทรพนม bad boy
อืม
bad boy ส่งอย่าง bad sad อย่าง boy ปล่อยเธอไปกับไปนม good boy
<laughs> เออน่ารักดีเนาะ
เพลงทรงอย่าง bad แบบย้อนยุคครับ
ย้อนยุค <laughs> ย้อนยุค
ย้อนยุค ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่
ตอนลูกเลเวลเท่านี้เท่าพ่อเนี่ยลูกเคยมีเพื่อนมาพาเวลไหม
ไม่ครับ
คนเดียวเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ยโอ้โหเก่งจังเลยครับพ่อเคยคิดว่าพ่อจะทำผลปีศาจให้ม้าตันทุกผลในเกม Blox Fruits
อย่าเลยครับพ่อ
ทำไมอ่ะ
แค่ ผมว่าคุณพ่ออาจจะขอบตาดำแล้วก็ค้ำเลยนะ
<laughs> อ๋อขอบตาค้ำเลย
ถ้าผลหนึ่งฟาร์มถึงมา600อ่ะผมว่าใช้เวลาประมาณวันหนึ่งอะครับ
นั่นแหละที่พ่อจะทำ
เวลอะไรล่ะครับ
1,672ครับ
อีก3เวลครับผม
เพราะว่าจะใช้ macro auto click แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเมาส์พังมันคลิกรัวเกิน
กดย้ำ
ใช่เพราะว่าพ่อเคยเล่นเกมแนวกดย้ำๆอย่างเงี้ยพังไปหลายอันแล้วเมาส์อ่ะ
ๆเหรอครับ
ใช่ครับ
ก็ผมก็เคยเห็นพ่อซื้อเมาส์ใหม่มาหลายเมาส์แล้วเหมือนกัน
เกมแนวแบบคลิกๆรัวๆอย่างเงี้ยมันพังแล้วแบบพอมือหนักหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวปิดเทอมลูกมาอยู่กับพ่อใช่ไหมแล้วทีนี้ลูกจะต้องประกอบคอมใหม่เครื่องหนึ่งนะครับ
ครับผมอยากได้คีย์บอร์ดเก่ากับเมาส์ผม
อ๋อถ้างั้นก็ใช้คอมใหม่แล้วใช้คีย์บอร์ดเก่าง่ายๆเมาส์เก่าของลูกพังไปแล้วครับพ่อใช้พังไปแล้ว
แล้วก็เมาส์เก่า พ่อครับเสร็จ quest นี้ไปตีแคนฮอกกันครับเดี๋ยวพ่อก็ฟาร์ม25เวลแล้วเราก็ย้ายเกาะกัน
มารับมาแล้วครับผม
เราจะได้พ่อครับผมมีมุมตีมอนผมมีมุมตีบอสง่ายๆครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรออย่างนี้เหรอ
ครับตีอย่างเงี้ย นี่พ่ออย่าทำให้มันกระเด็น
นี่เพราะว่าพอเข้าไปซัดด้วยดีกว่า
พ่อจะเข้าไปตีข้างในเลยใช่ไหมเพราะผมว่าโดนยากไปหน่อย
ใช่ครับผม ลากมาข้างนอกได้ไหม
แต่ครับมันแคบเกินเหรอฮะ
ใช่เพราะไม่ชอบอึดอัด ช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์
อืม
พ่อเข้าใจนะว่าการทำบั๊กมันทำให้เล่นง่ายขึ้นแต่พอรู้สึกว่ามันไม่สนุกไม่อ่ะต่อยอย่างนี้เลยเนี่ยแค่ใช้ผลพระก็โกงพอละ เฮ้ย Serpent Bow
นี่ไงพ่อก็ได้แล้วเหรอนี่ที่ผมถืออยู่
จิ้ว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 นี่เป็นไง
โอ้โหนี่ skill แรกใช่ไหมเนี่ย
เท่ว่ะ
skill แรกล็อกด้วยนะพ่อ
โอ้ยงูงูงูมองหน้าพ่อด้วยไอ้บอล
ใช่งูว่ามองหน้าผมเหมือนกัน
จิ้ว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 
จิ้วจิ้วจิ้ว
อะไรเนี่ย ไม่แจ๋ววะพ่อชอบธนูอันนี้ว่ะ
skill แรกเนี่ยล็อกเป้าด้วยนะเนี่ยมันคือลูกดอกอ่ะมันคือลูกดอกลูกดอกอ่ะลูกดอกอ่ะยาพิษครับผม
อ๋อรูปดอบรูปดอบ
ลูกดอกครับ อย่าแซวผมเล่นอย่างนี้สิ
รูปดอบรูปดอบ ลูกอยากดูคลิปอันนี้ไหมเปลี่ยนดาบทุก100เวลอ่ะ
คงไม่มีทางเป็นไปได้นะ
ทำไมอ่ะทำไมจะเป็นไปไม่ได้อ่ะ
เพราะว่าดาบที่โลกหนึ่งมันมีประมาณไม่ถึง6เล่มมั้งเอ้ยถึงสิไม่รู้เหมือนกันฮะดาบผมไม่รู้ผมไม่รู้
ดาบอะไรครับดาบผมไม่รู้อ่ะ
ดาบประวิตรครับ
เฮ้ย พ่อต้องเลเวลเท่าไหร่นะครับถึงจะได้ผ้าคลุมคาตาคุริอ่ะ
เอาตอนนี้เลยก็ได้ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ 1,700 แล้วเนี่ย
ครับ งั้นไปตีคาตาคุรินะครับแต่ว่าต้องตีมอน500ตัวนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเสกไม่ได้ไปเลยไหมอ่ะผ้าคลุมคาตาคุริ drop 100%ฮะ
ไปดิไปดิไปดิเฮ้ยใครวะ
ใช่ อุ้ยผมว่าผิดเกาะ
และในที่สุดเราก็เลเวล 1,700 จนได้นะครับ หลังจากที่นั่งเก็บเลเวลกันอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง ก็นั่งคุยนั่งเล่นกันตามภาษาพ่อลูกเหมือนเดิมนะครับ เห็นน้องๆหลายคนคอมเมนต์มานะครับว่าชอบเวลาพี่นั่งคุยนั่งเก็บเลเวลกับน้องรีบอร์นก็ทำให้การเก็บเลเวลของพี่เนี่ยไม่เบื่อไม่เหงาเลยนะ mastery หมัดสายฟ้าตอนนี้ก็ 373 แล้วนะครับผมเกิน 300 มาเยอะแล้วหมัดต่อไปที่เราจะเอาไปเก็บ mastery กันเนี่ยก็คือหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับผมจากนั้นก็จะต่อด้วยขาดำซันจิเพื่อเป็นทางผ่านในการทำหมัด superhuman แต่ว่าตอนนี้น้องรีบอร์นเนี่ยชวนพี่ไปตีคาตาคุรินะซึ่งเงื่อนไขก็คือจะต้องตี monster ในเกาะนั้นให้ครบ 500 ตัวมันถึงจะออกมา ตัวพี่เองที่อยากได้ผ้าคลุมคาตาคุริอยู่แล้วเนี่ยก็รีบบอกน้องรีบอร์นพาไปเลย และพี่คาดว่าการตี monster 500 ตัวเนี่ยน่าจะทำให้หมัดคาราเต้มนุษย์เงือกของเรานะครับมา300 ได้ง่ายๆเลยล่ะ และถ้าใครอยากจะดูเรื่องราวการผจญภัยของเรา2พ่อลูกต่อนะครับคงต้องมาดู EP หน้าแล้วแหละเพราะว่า EP นี้คลิปมันจะยาวเกินไปละเดี๋ยวน้องๆจะไม่ได้ทำการบ้านกันอีกลูกชายพี่ก็ด้วย มัวแต่ดูคลิปนี่แหละ และพี่ก็ว่าจะไปพักผ่อนด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คัดจมูกมากๆเลยใครฟังเสียงก็น่าจะรู้นะครับว่าอูอีมากๆ เอาเป็นว่า EP หน้าเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อสำหรับเรื่องราวการตีบอสคาตาคุริแล้วก็มีตีบอสแอดมินด้วยนะ และก็เช่นเคยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เรื่องราวแบบนี้นะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็พยายามกดหัวใจให้ตลอดนะครับสำหรับคอมเมนต์ดีๆสำหรับ EP นี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ก็ขอให้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมอย่าลืมทำการบ้านและอย่าลืมเป็นเด็กดีด้วยนะ 500 ตัวเหรอ นับไงนี่นับยังไงเนี่ยมันมีตัวนับมีเคาน์เตอร์อะไรให้ไหม
เอ้าพ่อผมได้ยินเสกแอดมิน
ใช่เหรอ
ใช่ พ่ออยากตีแอดไหมอ่ะผมมีแค่ฮาคิแดงกับอันเนี้ยสีขาวอ่ะ
รีบอลพ่อรู้ว่าพ่อเก่งแต่ว่าพ่อไม่น่าไหว